สวัสดีครับผมเซลดี้ครับสมคิดภูตาใสที่ปรึกษาการขายฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์นะครับวันนี้นะครับ มานำเสนอเจ้าตัว Ford Ranger XL Plus Sport นะครับ เป็นแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะครับผมก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่อง 2002 นะครับแรงม้า 160 แรงม้านะครับแรงบิด 385 นิวตันเมตรนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าตัวนี้นะครับคือเตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วพรุ่งนี้นะครับว่ามีการแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้าง นะครับผมมาดูกันเลยครับเริ่มจากตัวด้านบนเลยนะครับตัวนี้คือ สกรูปฝากระโปรงหน้านะครับเป็นทรงสูงนะครับติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวกระจังหน้า นะครับมีโลโก้ฟอร์ดนะสีดำแดงให้นะครับตัวนี้สวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีครอบไฟหน้าให้นะครับ มีครอบไฟหน้าให้นะครับผม มาถึงตัวด้านข้างครับด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะมีคิ้วซุ้มล้อ นะครับที่เป็นแบบหมุดนะครับอันนี้เป็นหมุดหลอกนะครับไม่ใช่ การเจาะตัวถังของรถนะครับเป็นหมุดหลอกนะครับเพื่อความสวยงาม นะครับผม ล้อนะครับมาพร้อมแม็กลายยอดนิยมนะครับก็คือ ลายดอกไม้นะครับพร้อมยางออฟโรดนะครับแฮนด์คุกนะครับซีรีส์ยางนะครับอยู่ที่265นะครับ70 R16 นะครับตัวนี้เป็น ยางออฟโรดนะครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือว่าออนโรดนะครับวิ่งได้หมดเลย นะครับผม ต่อมาด้านข้างครับ ก็จะได้สังเกตเห็นว่าเป็นสติกเกอร์นะครับลายสัตว์โคลนนะครับพร้อมด้วย ตัวนี้นะครับกัปตันนะครับอันนี้คือชื่อลูกค้านะครับลูกค้าเขาระบุมาเลยนะว่าให้ใส่ชื่อลูกค้านะครับแล้วก็เอาเป็นสติกเกอร์สีแดงนะครับพร้อมคำว่า Wildtrak นะครับแต่จริงๆก็คือ รุ่นนี้เป็นรุ่น XL Plus นะครับแต่ว่าสติกเกอร์เขาจะมีคำว่า Wildtrak นะทุกรุ่นเลยสังเกตดูที่วิ่งตามท้องถนนทั่วไป นะครับ แล้วก็มีเบ้ากันรอยมือเปิดประตูนะครับตัวนี้ก็แถมให้ลูกค้านะครับมีคิ้วกันสาดนะครับ ข้างบนก็จะเป็นราวหลังคานะครับตัวนี้ตกแต่งสวยงามเลย นะครับมาถึงด้านหลัง roll bar เหล็กนะครับของอาฮิโน นะครับมีคำว่า 4x4 ให้นะครับสวยงามนะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ลูกค้าจะขนของนะครับขนบรรทุกใส่ไม้ใส่ ขนอะไรได้หมดนะครับก็คือใช้งานได้จริงเลยมาถึงด้านท้ายครับด้านท้ายนะครับก็จะมีครอบไฟท้ายนะตัวนี้ก็แถมให้นะครับมีคำว่า Ranger สีแดงให้ด้วย นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกันรอยนะฮะฝาปิดท้ายแบบดาบนะครับผมตัวนี้สวยงาม นะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Ford Ranger XL Plus Sport นะครับตัวนี้ที่แต่งให้ลูกค้าอย่างสวยงามนะครับแล้วก็เท่โดย นะครับผมตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับลูกค้าที่สนใจเข้ามาติดต่อผมได้นะครับเซลดี้นะครับที่ ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยนะครับสาขามะลิวัลย์นะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับผมและก็นะครับผมมีโปรนะครับโปรพิเศษเลยนะครับ 9,900 นะครับ 9,900 บาทนะครับพร้อมชุดแต่งนะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเซลดี้นะครับตามเบอร์นี้นะครับ 0834876817 นะครับผมหรือว่ามาติดต่อได้ที่โชว์รูมฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์ได้เลยนะครับเดี๋ยวดี้จะรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาใช้บริการ นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ เรื่องฟอร์ดต้องยกให้เราดูแลเลือกฟอร์ดเลือกสหชัย